และน้อง
สา เทวดา เทพตา ที่ฮักษาพอเฝ้าเจียงใหม่ ตั้งโค
เสียงดีเตะดีว่าแต่
จะขอเจิญครูของครูแอดหรือว่าครูพระทัศอภิชนาโท เจิญต้านเสด็จลง มาสู่หอ มาเสวยข้าวป่า และอาหาร ทั้งของข้าวและของหวาน ได้แต่ง วันนี้ลูกศิษย์ลูก ก็พร้อมใจกัน
ขอ คู่ไป คู่เก่า มากินบะแตงบะเต้าของลูกศิษย์ลูกมา บะเดียวคู่เอ็ด ก็ได้แต่งดา น้ำเขียวและสุรา โซดามี นี่ ครูบาอยู่ที่ไหน
โอ้มีแต่หมดเนี่ยเนอะเจิญเนอะเจ้า
เจิญมากินได้ที่นี่ ครูแอดได้เตรียมไว้ วันนี้เจิญมากินได้ กู